สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเมื่อนี้ฝนพารวยกะ ได้ออกมาตามหาตัวเลขแนวทางนะครับ กับคุณแม่หวดคนฝันดีเด้อนะครับเมื่อนี้ก็จะมา ที่ภูมิต้นข่อยให้โชคนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ ภูมิต้นข่อยนะครับ เพิ่นให้ตัวเลขเข้าตรงๆเลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับเมื่อนี้ฝนพารวยกะได้มีโอกาสพาคุณแม่หวดนะครับ มาตามต่อแนวทางนะครับก็มารอติดตาม มารอชมไปน้ำกันนะครับว่า ภูมิต้นข่อยเพิ่นสิให้แนวทางอีหยังนะครับในมื้อนี้
เอาดอกไม้เอาไป นับหากูบ่
ครับ เอาสวัสดีครับคุณแม่หวดครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ก็ มาตามต่อแนวทางนะครับเนาะ
เออ
ภูมิต้นข่อยให้โชคนะครับ
เออ
นี่แหละครับมองนี่แหละที่เพิ่นได้โชคงวดที่ผ่านมา
เพิ่นสิให้โชคให้ลาภให้ปู่มาขอน้ำหลานบ่ได้น้ำหมู่
ครับ ครับงวดที่ผ่านมานี่สี่หนึ่งหนึ่งนี่เข้าเต็มเต็มเลย
หลายหลายงวดแล้ว
นะครับงวดนี้ที่ให้แม่หวดนี่พาทำพิธี ขอนำพระภูมิเจ้าที่เพิ่นที่เพิ่นรักษาอยู่ตรงนี้
ปวดภายลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานขอ อ้าวนับดอกไม้ก่อนขันหาบ่ฮะ
ครับนำดอกไม้คุณแม่หวดนำดอกไม้เด้อ นำดอกไม้แต่งขันให้เพิ่นนะครับ
เอาขันให้ปู่ก่อน
แต่งตัดดอกไม้ให้ก็ นะครับมีโชคมีลาภก็จั่งสิ หาแนวมาถวาย
หาโชคลาภให้ปู่ให้หลานได้โชคลาภเด้อ
อืม คันบ่มีโชคมีลาภนี่ก็สิ บ่ได้หยังมาให้แหล้วเนาะ
เออ ให้ลูกหลานโชคลาภตัวบ่มีเงินมีคำ
ให้โชคโชคมัน
มีเงินมีคำ
ๆมีเงินมีคำงวดนี้ก็สิได้
หนึ่ง
หาแนวแซ่บๆตั่วมาถวาย
สาม อืม
ให้เขาคักๆเด้อนะครับ
เอาค่ะแล้วปู่เอ้ย
ผมมาผู้เดียวนี่ ผมมาเห็นตัวเลขเก้าศูนย์เจ็ดอยู่นี่แหละ
เติ้ง
เนี่ยมาผู้เดียวว่างั้น
เอา
ฟังเขาเจ้าเอาแล้วเนี่ยได้ยินข่าวก็เลยมาผู้เดียวมาเบิ่ง
เอาทุนเจ็ดดิ
เออเห็นตัวเลขเก้าศูนย์เจ็ดขึ้นอยู่นี่ล่ะถ้าเบิ่งมื้อนี้สิสิเห็นตัวเลขอิหยัง
หนึ่ง สอง
แต่ว่างามคักอีหลีผมมาผู้เดียว
สาม สี่
โอ้ลมพัดเย็นดีนะครับมื้อนี้
เออร่มเย็นดี
เออมากับคุณแม่หวดนะครับลมพัดเย็นดีนะครับมื้อนี้
อืม
ลมพัดเย็นโอ้ยห่วยเลย
ดีแล้ว อืมปู่สิให้โชคลาภตัว
ปู่สิให้โชคลาภบ่นะครับ
อืม ให้หลานโชคลาภตัว
นะครับ คันมีโชคมีลาภก็สิได้
เอาแตะถูกก่อน
ซื้อ อ้อยซื้อหยังมาถวายให้ช้างเพิ่นนำนี่ล่ะ
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวคุณแม่หวดเพิ่นก็สิพาทำพิธีขอเด้อ
ปู่เอ้ยหลานขอโตดีเด้อโปรดภายลูกหลาน บ่ได้น้ำหมู่จักเที่ยได้แต่โดนๆเที่ยเดียวนึง งวดบางหันซื้อบ่เป็นซื้อดอกปู่ ให้หลานได้โชคๆหมานๆเสียวแนวมาถวาย น้ำแดงพวงมาลัยพร้อมล่ะ ให้หลานโชคหมานเด้อ สมสาสมลือเด้อปู่เอ้ยคือโคกสง่าเข้าเจ้าก็ได้โชคนำปู่ อันนี้หลานก็สิขอ โชคขอลาภคือเข้าเจ้าล่ะปู่
บัดว่าหันบ่ได้มานำเพิ่น ขอคักๆเด้อปู่เด้อ
โชคให้หมานสา ธุ
ให้เข้าคักๆคือจั่ง
สงสารลูกหลาน โปรดผายลูกหลานเถอะ
สี่หนึ่งหนึ่งให้ไทบ้านโคกสง่าที่เพิ่นได้เป็นแสน
อึดอยากทุกข์ยากจังค่อยได้มาหาปู่
มื้อนี้ก็ให้เข้าคักๆเด้อปู่เด้อ
ลูกหลานโชคหมานสิได้มาหาแนวมาถวาย พวงมาลัยพร้อม น้ำแดงพร้อมล่ะไปว่าตาหลานโชคหมาน สาธุ ธูปจุดอันนี้วะ
จุดนะจุดให้เพิ่นโลด
โอ้ยคือล่มแต่น้อ ปู่เอ้ยโปรดภายลูกหลานโชคหมาน คือบ้านเพิ่นนี่เด้อปู่ คันโชคหมานหลานก็เสียมาถวายคือเก่าล่ะคือคำเว้าเนี่ยล่ะพวงมาลัยก็เสียมาให้ น้ำแดงก็สิมาถวายให้ลูกได้ โชคได้หมาน สมสาสมเลือน่ะปู่ก็ได้ ให้ลูกหลานถือคือบ้านเพิ่น
หันพญานาคออกมาแหม
หืม
หันพญานาคออกมา อืมหันละ หันละหันละบ่เป็นหยังดอก ก็มารอลุ้นนำกันเด้อท่านผู้ชมคุณแม่หวดเพิ่นก็ได้จุดธูป เสี่ยงทายแล้วเพิ่นก็สิได้ทาแป้งนำนะครับ เอาทาแป้งโลดคุณแม่ ให้เข้าเด้อปู่ย่าเอ้ย
เอาเด้อปู่เอ้ยสมซาสมลือเด้
ให้เข้าคักๆให้แตกคักๆคือจั่งงวดสี่หนึ่งห้นึ่งเด้อปู่เด้อ
อ หลานขอโชคขอหมานเด อปู่เอ้ย สามตัวเลยเด้อหลานขอ
สามตัวเข้าคักๆเด้อแตกคือจั่งสี่หนึ่งหนึ่งเด้อปู่เด้อ
หลานขอสามตัวเด้อ มันหมานปู่ สมซาสมลือ หลานจังมาหา อะไรล่ะ
ได้แล้วแหละ อ่าให้ปู่ บอกตัว
สมซาสมลือบัดนี้ลูกหลาน ขอโชคขอหมาน ให้ถือคือบ้านคือเมี่ยงเพิ่นเด้อปู่เอ้ยทุกข์ยากปากหมองคันได้โชคได้ลาภนำปู่ก็สิ เอามาถวายคือเก่านั่นละพวงมาลัยน้ำแดงละ ให้ลูกหลานโตกหมานโลด สาธุ
โอ้เนาะศาลเก่าเพิ่นสิเอานี่เนาะเขาเจ้าสิได้คัก
โอ้ได้เก่าได้ตัว โตเก็บ
นะครับ โอ้ขอให้มันมันเด้องวดนี้ปู่ย่าเอ้ย
อืม ให้หลานได้มันมานคือบ้านเพิ่นเด้อปู่สมซาสมลือ
ให้โชคให้มันคักๆมารอรอตัวเลขขึ้น
สมซาสมลือ
แต่ว่าเลขธูปขึ้นมาแล้วเลขธูปขึ้นมาแล้ว มาเบิ่งเรามาส่องเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเลขธูป
อืม
ส่องเบิ่งนี่ส่องเบิ่งเห็นตัวใด พู้นแหมยามเข้าไปพู้นแหม
เบิ่งใส
เบิ่งหั้นแหม เอ้าเห็นตัวใด หยับเข้าไปใกล้ใกล้เบิ่งอยู่ไกลมันสิเห็นบ่ เออ เอ้าคุณแม่เห็นตัวใด โอ้แต่ว่างามขึ้นคักนี่เนี่ยเขียนแล้ว โอ้งามคักนี่ท่านผู้ชม
อืม
เห็นบ่ ผมเห็นเจ็ดหนึ่งห้า คุณแม่หวดนี่เห็นตัวใด
เห็นหาเจ็ด
ฮะ
เห็นหาเจ็ด
เห็นห้าเจ็ด
อืม
นะครับผมเห็นเจ็ดหนึ่งห้าเด้อท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งหาเจ็ด
แอดมินแอดมินนี่เห็นเจ็ดหนึ่งห้า พู้นน่ะโอ้งามคักงามแน่เจ็ดหนึ่งห้า คุณแม่เพิ่นเห็นห้าเจ็ดนะครับ
อืม โอ้เจ็ดหนึ่งหานั่นสิบหาเห็นอยู่
เออ
เทิงกันไป นี่เจ็ดหาเจ็ดยังใกล้ลงมา
อ๋อห้าเจ็ดอยู่ทางใต้ลงมา
อืม สิบหาเห็นอยู่
โอ้สิบห้านี่เห็นอยู่นะครับ
อืม สิบหา โอ้โหสิบห้าตัวน้อยๆข้างเทิงอันเทิงห้าเจ็ดไป
อืม เทิงๆนี่เป็นห้าเจ็ด
อืมเทิงห้าเจ็ดอันนั้นอันหนึ่งห้านี่เทิงห้าเจ็ดแหม
อืม
หนึ่งห้าสูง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 บ่สูงปานใดดอกวะก็
อืม
นี่แหละอยู่กลางๆนี่แหละ
อยู่กลางๆนี่เนาะ
กลางๆสิบห้า
อ๋อ
ไต่ลงมานี่แม่นห้าเจ็ด
ไต่ลงมานี่แม่นห้าเจ็ด
เออเออไต่ลงมาห้าเจ็ดงามปานเขียนเลย
โอ้ งามปานเขียนไว้นะครับ
เออ
เอาเบิ่งคักๆเด้อท่านผู้ชม
ห้าเจ็ดอ่ะ
ห้าเจ็ดนี่งามปานเขียนไว้นะครับ
เออปานเขียนไว้เลยปานพิมพ์ห้าเจ็ด
แต่ว่าแอดมินนี่เห็นเป็น
ห้าเจ็ดสิบห้า
เจ็ด หนึ่งห้า โอ้ก็ตัวเดียวกันนะครับ
อืม
มันตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน แอดมินเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งห้าคุณแม่หวดเห็นเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งห้าเด้อท่านผู้ชม
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งห้า
เจ็ดห้าแล้วหนึ่งห้า เพราะว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนี่มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ
อืม อืมหนึ่งห้ามันอยู่ช่องกลางนี่ช่องกลา
โอ้หนึ่งห้านี่มันอยู่ช่องกลางนะครับ
ง ช่องกลางเลยสิบห้า
ครับนี่ล่ะตัวนี้แหละ
อันนี้ไต่ลงมานี่ก็ห้าเจ็ดไหม
เออ
ไต่ลงใต้ไหม
แต่ว่าหั้งงาม
สี่บ่
บ่บ่ต้องซี้ดอกงามคัก
อืม อืม
นะครับ งามงามงาม
อืมโตงามอยู่ห้าเจ็ดอ่ะ
ครับ
สิบห้าก็งาม
สิบห้าก็งาม แต่ว่าเราก็มารอเลขธูป
เออ เออ
มารอเลขธูปว่าสิได้
ไปเบิ่งเลขธูปนี่
สิได้ตรงกันบ่ เลขธูปก็กำลังสิไหม้แล้ว
กำลังใหม่กำลัง
กำลังไหม้แล้วก็มารอเลขธูปนำกัน แต่ว่าที่เห็นอยู่นี่ก็สิเห็นตัวเดียวกัน
อืม
นะครับ เจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งห้า ผลพาด้วยเห็นเจ็ดหนึ่งห้านะครับ
ห้า
เพราะว่าเลขเจ็ด
ห้าเจ็ดงามมาก
เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนี่เป็นตัวเดียวกันเด้อท่านผู้ชม
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ครับ โอ้ งามงามงามท่านผู้ชม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้า
ขอให้เข้าคักๆเด้อ
อืมโชคมาเด้อปู่สมสาสมลือเด้อหลานเด้อ
ให้สามตัวแตกเด้อสามตัวแตกคือจั่ง
หลานขอ
งวดที่ผ่านมาเด้อ ขอให้สามตัวแตกคืองวดที่ผ่านมา
อืม อืม
ขอให้เข้าคักๆเด้อ ลูกหลานสิได้นำหมากพลูบุหรี่
โอ้โตไต่ยังงามคักเด้อผล
มาถวาย กลับมางวดนี้สิเอาหมากพลูบุหรี่ได้มาถวาย
โต เออ โตไต่ยังงามคักสิบห้า
คันเข้าคักโอ้ สิบห้านี่งามคัก
เออโตไต่งามคักแต่ไต่นี่
เออ
นี่กลางๆมันเลขห้าเจ็ดน่ะ
เออ
สิบห้านี่งามปานโอ้ปานพิมพ์
โอ้ งามงามงามท่านผู้ชม
ปานพิมพ์ ปานพิมพ์เลย
งามปานพิมพ์ไว้นะครับ
อืมปานพิมพ์เลย
โอ้ นะครับ
เออสิบห้าแม่งามคัก
พู้นน่ะ
หวาย
ป๊าด
งามคักสิบ
งามคักงามแน่
อืมสิบห้างามคักเอ้ยสมสาสมลือ
ให้สมซาสมลือเด้อ
ให้ หลานโชคคักๆเด้อปู่เด้อ
ให้โชคคักๆให้เข้าคักๆ
อืมเข้าคักๆ
นะทีนี้ก็มารอเลขธูป
เอาเลย
แปดหนึ่งแต่ว่าตัวสุดท้ายสิเป็นเลขอีหยัง
ยังว่าเห็น
นะครับ เห็นแปดหนึ่งแต่ว่าที่เฮาลูบแป้งเนี่ยเฮาเห็น เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็เจ็ดห้า
ห้าเจ็ด
เออแล้วก็ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับฝนพารวยเห็นเป็น เจ็ดหนึ่งห้านะครับ แต่ว่ามารอรุ่นเลขธูปว่าสิได้ตัวใดแต่ว่าเลขแปดกับเลขหนึ่งมาแล้ว มาเบิ่งตัวสุดท้ายสิเป็นตัวเลขอีหยังนะครับ ให้เข้าคักๆเด้อปู่เด้อเข้าคักๆให้แตกคักๆเด้อ ให้สม
ห้าเจ็ดหนึ่ง
ไทบ้านเพิ่นซาเพิ่นลือเด้อปู่เด้อ
สมซาสมลือปูตา
ให้สมซาสมลืองวดที่ผ่านมา เอา ตัวเลขธูปก็คือเป็นหยังคือ มาเป็นแปดหนึ่งหนึ่งบาทที่ไหนเอาคืองวดที่ผ่านมา
เอา
งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้สี่หนึ่งหนึ่ง งวดนี้เป็นหยังก็ได้เป็นแปดหนึ่งหนึ่งละบาทที่นี่เอา
เอา เอาเอาเอา เอา
ไม่คือแปลกแต่ละบาทที่นี่
อืม มันปูสิให้แปดหนึ่งหนึ่งนี่บ่
อืม โอ้นะครับแปลกแปลกแปลก
โอ้อยู่กลางกลางเลขเจ็ดข้างล่าง
อืม
กลางกลาง เจ็ดเจ็ดนี่
ให้สมไทบ้านซาไทบ้านลือเด้อปู่เด้อ
สิบห้า
ให้สมไทบ้านซาไทบ้านลือให้เข้าคักๆให้แตกคักๆลูกหลานก็ดันด้นมาไก้ล
วิชาสมเรื่อง โอ สิบห้างามมาก
ขอให้เข้าคักๆเด้อปู่เด้
สิบห้ากับห้าเจ็ด
อ แปดหนึ่ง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 แปดหรือเจ็ดเจ็ด เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเนี่ยมันตัวเดียวกันอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดก็ว่าได้
มันสิแปดเจ็ดเจ็ดบ่
เออเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปด
แปดเจ็ดเจ็ด
เออแปด
เพราะมันออก
แปดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเออนี่
มันออกวันประหัสเด้ มันสิเบิ่นได้เลขวันประหัส
มันอาจสิเบิ้ลเป็นเจ็ดเจ็ดก็ได้หรือเป็นหนึ่งหนึ่ง
อืม
หรือสิเป็นเจ็ดแปดก็ได้เป็นเจ็ดแปดก็ได้เด้
แปดเจ็ดเจ็ด อืมเจ็ดแปดก็ได้
อืมเป็นเจ็ดแปดก็ได้
หนึ่งเจ็ดแปดนี่แหละเนาะ
หนึ่งเจ็ดแปดก็ได้
หนึ่งเจ็ดแปดก็ได้
ได้คือกันนะครับแล้วแต่คนตีแล้วก็
อืม อืม
อย่าลืมว่าเลขแปดนี่กับเลขสามนี่เป็นตัวเดียวกันอีกเด้อบาดที่นี่
อืม
ก็อาจจะเป็นสามหนึ่งหรือสามเจ็ดก็ได้ นะครับก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม เบิ่งให้ซองเบิ่งคักๆเด้อท่านผู้ชม ซองเบิ่งนะครับ แม่เห็น ห้าเจ็ดเนาะ
อืม
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ด
แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับแต่ฝนพระรวยเห็นเจ็ดหนึ่งห้า นะครับเลขธูปแปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โอ้งามงามงามปาดลมพัดมาเย็นสวยๆเลยท่านผู้ชม
อืมเย็นสวยสวย
โอ้เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภคักๆนะครับ
โซ่ให้ลาบแล้วปูลมพัดเย็นสวย
ลมพัดเย็นปานนี้นะครับ
อืม
ขอให้เข้าคักๆเด้อให้แตกคักๆเด้อปู่เด้อ
อืม สิบห้านี่งามปันพิมพ์เลย
โอ้งามงาม งามปานพิมพ์ไว้เลขหนึ่งห้านี่งามปานพิมพ์ไว้
เอ อ ห้าเจ็ด
โอ้ยนะครับงาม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 ท่านผู้ชม ปาดมันมางามคักงามแน่แท้ เอาใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชมมักก็ค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อ
อืม อืม
บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ใส่วิจารณญาณเอานะครับ โอ้หังขึ้นคักขึ้นคักงามคักบาดทีนี้ โอ้ยนะครับ เบิ่งเอาเด้อเห็นเป็นตัวใดก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามา
สิบห้างามค่ะสิบห้า
บางคนอาจสิเห็นต่างนะครับเนาะ
อืม
เห็นต่างก็บ่เป็นหยังนะครับ อยู่ที่ บุญวาสนาผู้ใดนะครับ อยู่ที่ดวงไผมันนะครับ
บุญวาสนา ไปมา
พิจารณาเอา เอามาที่นี่ก็มาปิดคลิปคุณแม่นะครับอ่าขอบคุณคุณแม่หวดนะครับ ที่พามาเอาโชคเอาลาภในนี้นะครับให้ เอฟ ซีโชค
อันนี้ล่ะ
หมานเด้อ
ให้โชคโชคมันมันจ้า
ครับ
เจ็ดกับสิบห้า
กับสิบห้า
ฉันเห็นนี่
นะครับ แล้วก็พารวน ห้าหนึ่งเจ็ด
จ้าดีจ้า
กับพิจารณาแต่ว่าที่แล้วมาผู้เดียวนี่เห็นเจ็ดศูนย์เก้า
อืม
นะครับก็ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันส่วนตัวเลขธูปแปดหนึ่งหนึ่งนะครับก็
อืม แปดหนึ่งหนึ่ง
ใส่วิจารณญาณเอานำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับรวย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 เด้อ
ดีจ้า